เลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง
คน
Small Family กันอีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับน้องเมอัน
จะมาแกะกล่องจุ่มนะคะ
เราจะมาแกะกล่องสุ่มกันนะคะ แต่วันนี้นะคะเป็นกล่องสุ่มงบ 300 บาท เรามาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง
กล่องสุ่ม
300 บาทของเรานะคะทุกคน
อะไร
มาดูกันว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะคะ ไปดูกันเล
ไปดูกันเลย
ย เอาเลย เดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกเลย ถ้าให้ทุกคนคิดว่าคุ้มไหม ถ้าใครคิดว่าคุ้มคอมเมนต์มา ใครคิดว่ายังขาดไปอีกนิดนึงก็คอมเมนต์มาดูกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะของเล่นกันเลย นี่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าล้อเป็นที่ลากอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนเป็นอุปกรณ์ พวกอุปกรณ์เสริมสร้างพัฒนาเป็นแบบว่า พวก ไขควงอะไรพวกนี้พวกของก่อสร้างค่ะทุกคน อุปกรณ์ก่อสร้าง
ก่อตั้ง
มาแกะกันเลย
ไปแกะกันได้จะตั้งกัน
อันน้องอันแกะเลย เดี๋ยวเราแกะตรงไหนก่อนดีนะ
ตรงนี้
นี่
นี่
แกะออกมาแล้วค่ะทุกคน
ที่ข้างใน
ก็จะเป็นแบบสีเหลืองแบบนี้เลยแล้วก็มีอะไรครับด้านหลัง
สีเหลือ ง
นี่ก็จะมี เป็นแบบว่าที่จูงนะคะขอแกะก่อน นี่ก็จะเป็นแบบว่าที่จูงแบบนี้นะคะทุกคน
โดย
มาแกะดูข้างในกัน ว้าว เฮ้ยทุกคนด้านในก็จะมีอะไรบ้าง จะมีสติกเกอร์ให้เราติดนะคะ แล้วก็จะมีอะไรครับ
มีของเล่นค่ะ
เป็นอุปกรณ์ก่อสร้างอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาติดสติกเกอร์กันก่อน นี่นะคะทุกคนว้าวสติกเกอร์ของเรา นี่นะคะเดี๋ยวมาติดกัน
ดู
อุ้ยไงน่ารักแล้วก็มีอีกนะคะทุกคน แล้วก็ติด
ไง
ไปเลย
อาทิตย์เอง
ให้มันติดเลย เราต้องทำให้มันตรงๆนะทุกคนนี่
ยังไง
ติด โอเค เอาไอ้สีแดงๆนี่เอาตรงไหนดีอ่ะ
เอาตรง
อ๋อสีแดงตรงล้อมันไง ติด
เอาดีตรงนี้กัน ที่ตรงนี้เลย
นี่นะคะแล้วก็ติดล้อไปเลย
จ้า
นี่เราติดเสร็จแล้วน่ารักไหมคะ
ว้า วได้แล้วป่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราให้น้องไบอันแกะอันนี้เลยนะคะเป็นอุปกรณ์ก่อสร้างที่มี2สีนะคะทุกคน3สีนะ
เดี๋ยว
เราแกะให้ นี่นะคะเราฉีกไปเลยนะคะว้าว
ว้า ว ไม่ติด ไม่ติดเลย มันโดนจริงเลย
ทุกคนเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ
นี่
อันนี้ก็จะเป็นอะไรครับน้องไบอัน
นี่หายห้อง
ไม่ใช่อันนี้เป็น ค้อนเอาไว้ทุบหัวไอ้อันตึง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 เองเอ้ย <laughs> แล้วก็ต่อไปนะคะก็คือ ที่คีบนะคะทุกคนแบบนี้เลยนี่
ที่ นี่เป็น
น่ารักมากเลยแล้วก็นี่คืออะไรครับ
อย่างนี้เนี่ยจะดิ้ง
อันนี้คืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะแล้วก็ไม่รู้ชื่อนะคะแต่น่ารักดีนะคะเหมือนเขาไปคีบเหมือนกันหรือเปล่า อันนี้ก็สามารถหมุนได้จริงนะคะเล่นได้จริงทุกอันเลยนะคะ
ใช่
อันนี้อะไรเอ่ยแอลต้องรู้จักแล้ว
ไข่ห้อง
เก่งมากไขควงนะคะทุกคนไม่ใช่ไขควงมันคือประแจ <laughs> นี่เล
ไข่ห้อง
ย ประแจ
ไข่ได้กุญแจ
อันนี้ก็คือเหมือนแบบว่าที่หมุน ให้ตะปูเข้าไปนะคะแบบนี้นะแล้วก็เอานี้เสียบเข้าไปอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราจะลองเล่นดูกันค่ะเป็นยังไงบ้างอะแล้วเราก็จะเอาอันนี้ใส่เข้าไปใช่ไหมครับ แล้วก็เอาอันนี้หมุนเข้าไป
อ๋อแบบนี้เหรอ
แบบนี้ดู
โอเค
แอนเอาเนี่ยเอาเนี่ยไม่ใช่แอนทำนี้ก่อน อันนี้ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็เอาอันนี้หมุนเข้าไปอย่างนี้
โอเค
หมุนเลย
หมุน เอ้ย
นี่นะคะทุกคนเราจะมาสอนวิธีการเล่นนะ
นี่
พอได้ประมาณนี้เสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็จะทำการ
เอ้ย
หมุนแบบนี้นะคะ ใช่หรือวะ หมุนละ หมุนเอาตะปูออกมานะคะทุกคน ของเล่นชิ้นนี้ก็ถือว่าคุ้มนะคะเดี๋ยวเราเก็บใส่กล่องแล้วเราไปรีวิวอันต่อไปกันดีกว่า
ไปเล ย
เก็บใส่กล่องก่อน
ดอง
นี่เก็บใส่แบบนี้แล้วก็ปิด
พวกเราจะ
จุ๊บ
ไปด้วย
บายอ่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเราไปเจอต่อไปกัน
บ๊ายบาย บาย ไปบายบายจะไปเลยว้า
ไปเจอต่อไป อันต่อไปแล้วก็จะมาเป็นแม่ค้าขายปลาหมึกขายลูกชิ้นขายหม่าล่ากันนะคะทุกค
ว้าวเจอไปจ้าว่าเลย
น ดูดิมันบังหน้าอันเลยนะเดี๋ยวเรามาแกะกันก็อันนี้มันเป็นภาษาจีนหรือญี่ปุ่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
จี เจ
ก็มีทั้ง
นั่ง
ช้อนส้อมแล้วก็เป็นทัพพีเอ้ย ที่ทอดไข่ทุกคนแล้วก็มีพวกเนื้อลูกชิ้นอะไรอย่างนี้เยอะแยะมากมีมีดมีเขียงด้วยมาแกะกันเลย
มาเกิดกัน
อันแกะเลยครับ อันอยากกินอันไหน
กินอันทั้งหมดเลย
ทำหมดเลยเหรอ
ได้
โอ้ แกะออกมาได้แล้ว
เดี๋ยว ไป ว้าว
ว้าวทุกคนนี่ของเยอะมาก นี่นะคะ เอาออกมากัน โอเคนะคะทุกคนอันนี้นะคะเราก็แกะออกมาแล้วทุกคนมีของแบบหลากหลายมากนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็จะมีส้อมนะคะเป็นแบบอะไรสักอย่างอะไรอย่างนี้นะแล้วก็มีที่ทอดไข่
กินนี้ครับครับครับ
แล้วก็ มีมีดแล้วก็มี
อะหยัง
อ่านตดค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเขียงนะคะแล้วก็มีมีดเอาไว้หั่นเนื้ออะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็มีเนื้อทุกคนดูเนื้อเราอันนี้เป็นเนื้ออะไรครับ
แกบอกว่า
อันนี้เนื้ออะไรครับ
อันนี้เนี่ย
เนื้อหมูหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะทุกคนดู แล้วก็จะมี อันนี้คืออะไรน้องไบอัน
อันนี้คือ
นี่ อันนี้คืออะไร
นี่ป่า
ปลาหมึกนะคะทุกคนปลาหมึกเสียบไม้ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มี
เฮ้ย
เหมือนเป็นแบบว่า ปีกไก่ย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
เฮ้ย แกอะไร
แล้วก็จะมีเป็นไข่ไก่ไข่แบบไข่ที่เสียบแล้วก็ปิ้งนะคะอร่อยมากเมื่อก่อนเราทานนะคะ
เฮ้ยเนี่ ย
จะเป็นโอ้อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นทุกคนดูลูกชิ้นสิน่ากินมากแล้วก็มีไส้กรอกนะคะทุกคนแล้วก็อันนี้คืออะไรนะคะ อันนี้เหมือนเป็นเต้าหู้หรือโอเด้งอะไรสักอย่างค่ะนี่น่ากินมาก
ตอน
ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำการปิ้งขายกันนะคะทุกคนมาเสียบลูกชิ้นเสียบอะไรมาปิ้งปิ้งกันเลย แต่เนื้อเราต้องหั่นนะคะเนื้อเราต้องหั่นแบบนี้นะ
จื
หั่น
มาแค่นี้เลย
เนื้อเราต้องหั่นแบบนี้นะคะ
ไปเลย
ทุกคนดูเนื้อสิเนื้อแบบเนื้อเหมือนจริงมากทุกคนเห็นไหมอ่ะ
แม่ แม่
น้องไม่อันจะทำอะไรครับเนี่ย
ถ่าย
น้องไม่อันจะหั่นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราปิ้งเนื้อไข่กันนะคะทุกคนไม้ละ 0.50 บาทนะคะ
แต่
50 สตางค์นั่นเองนะคะ ปิ้งเลยนี่อันนี้นะคะเมื่อก่อนเขาชอบเอาไข่นะคะมาเสียบแล้วก็มาปิ้งนะคะอร่อยมากนะคะเมื่อก่อน นี่เมื่อก่อนถูกมาก
มันแกง
นี่ปิ้งปิ้งปิ้ง
ตอนเนี้ย
อันนี้ก็จะเป็นแบบปลาหมึกนะคะทุกคนปลาหมึกแบบมีไข่เน้นๆเลย
จืด มาดู
อันนี้คือแบบให้เอางี้เหรอทุกคน ไม่รู้เหมือนกันน้องไม่เอาอะไรดีครับ ค่ะทุกคนก็จะเป็นของเล่น อันนี้ก็เป็นของเล่นชิ้นที่2นะคะ ที่เราได้มาอยากจะบอกว่าคุ้มหรือไม่คุ้มก็ดูเอาเองนะคะนี่แต่เราก็ว่าเล่นสนุกอยู่เหมือนกันนะคะ ปิ้งปิ้งอะไรอย่างนี้สนุกนะคะเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย
ไปเลย
ต่อไปนะคะก็คืออันนี้เลยค่ะทุกคนเป็นแบบว่าธนูอะไรอย่างนี้ อันนี้เหมือน อันนี้ไม่มีแพ็กเกจมาให้ไม่มีถุงมาให้นะคะ แต่ก็แบบน่ารักดีนะคะทุกคนนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นวาดลายธนูแบบนี้นะคะ
ฮัลโหลค่ะ
เดี๋ยวเราจะลองมายิงกันอ่ะเดี๋ยวว่าจะยิงให้อันนะ มันเล่นอย่างนี้ แล้วก็ยิงนะคะทุกคน เรายิงตรงนี้ อ้าว ต้องเป็นหัวสีดำแบบนี้นะคะเห็นไหม
ไม่
เดี๋ยวเรามายิงน้องไม่อั้นกัน อันนี้ก็แอบอันตรายอยู่นะคะ ทุกคนก็ต้องระวังด้วย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ยิงน้องไม่อั้นเลย อีเชี่ย เราจะยิงน้องไม่อั้นแล้วค่ะทุกคน อ้าว มันไม่ออกอ่ะ อันมาเข้าตรงนี้ เรามายิงน้องไม่อั้นกัน โอ้
ไปเลย
แรงมากเวอร์
เอาไป
เราว่ามันก็คุ้มอยู่มั้งก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็มันอันตรายนะคะ เราไม่ควรเล่นเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลย ต่อไปอันต่อไปนะคะก็คือตาดา
นี่ฮะ
อันนี้ก็คือแบบว่าเหมือนเป็นน้องเพนกวินกำลังเล่นสไลเดอร์นะคะทุกคนมาแกะกันเลย
ไม่แจกกันด้วย
อุ้ย
ในมันนี้
อุ้ยทุกคนดู อันนี้เหมือนจะเป็นแบบว่าคล้ายๆสวนน้ำนะคะทุกคน อันนี้เขาก็บอกว่าช่วยลูกห่างจากหน้าจอโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะ
จะเปิดเด้อ
นี่เขาน่าจะให้ใส่ฐานนะคะ แต่เราน่าจะ อ๋อทุกคนนี่ เดี๋ยวเราไปใส่ถ่านก่อนนะคะ ทุกคน
ได้หาแล้ว
อ๋อใส่ถ่านด้วยเหรอ เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะคะน้องจะมีนกเพนกวิน3ตัวนะคะ จะมีสี
จบ
เหลืองนี่เลยนะคะ
ยัง
ทุกคนสีเหลือง
สีเขียว
สีเขียว
เขียว สีฟ้า
แล้วก็สีฟ้า
ฟ้า
มีกี่ตัวครับน้องอั้น
มีสองจ้า
3ตัวแล้วก็ตรงหลังก็จะมีแบบเป็นรอยเอาน้องเพนกวินวางไว้เลยค่ะ วางไว้เลย วางตรงไหนก็วางไปเลย อ่ะเปิดแล้วนะคะทุกคน เฮ้ยน้องมาแล้วน้องมีเพลงด้วยเอ้ย
นี่สิ
เขามีสวิตช์ให้ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแบบเหมือนแอ่งน้ำสติกเกอร์แอ่งน้ำนะคะ แล้วตรงนี้มันก็โยกด้วยนะคะเวลาเรา เปิดตรง นี้
โอเคดีหมด
เปิด อุ้ยทุกคน น้องสไลเดอร์มาแล้วนะคะ ว้าว น่ารักมาก นี่นะคะก็คือของเล่นทั้งหมดที่เราได้จากกล่องสุ่มงบ 300 บาทนะคะ ใครคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ น้องไปอ่านกันนะคะว่าน้องไปอ่านชอบมันไหน น้องไปอ่านชอบมันไหนคะ ชอบมันไหน น้องไปอ่านชอบหมดเลยนะคะทุกคน แต่ว่าสิ่งที่เราชอบนะคะก็คือนี่เลยค่ะเซตนี้นะคะ เพราะว่ามันแบบเหมือนจริงมากทุกคน เนื้อก็เหมือนจริง เนื้อก็เหมือนจริงนะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกด
ได้ แย่
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปนอน